สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาเจริญนครนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับวันนี้ผมอยู่กับรถที่เตรียมส่งมอบ1คันนะครับเป็นรุ่น Stormtrak นะครับตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับสำหรับรุ่นนี้จะมีให้เลือกถึงขับเคลื่อน2ล้อแล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ รุ่นนี้ที่เตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะครับจะเป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อราคาตัวรถจะอยู่ที่ 1,279,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับว่ารุ่น Stormtrak มีอะไรน่าสนใจบ้าง ด้วยตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นเดียวกับแคมเปญมอเตอร์โชว์เลยนะครับดอกเบี้ยพิเศษ 0.89% นะครับ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งยังไงแคมเปญพิเศษนี้ก็เดี๋ยวลองไปดูกันครับว่าด้วยแคมเปญพิเศษนี้กับรถที่ให้ฟังก์ชันมาขนาดนี้น่าสนใจแค่ไหนพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Stormtrak ขับเคลื่อน2ล้อนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซีนะครับพร้อม Bi-Turbo นะครับเป็นเทอร์โบ2ลูกมาพร้อมกับแรงม้าถึง210แรงม้าและเกียร์อัตโนมัติถึง10 สปีด สำหรับด้านหน้านะครับคันนี้ก็จะมีกระจังหน้านะครับเป็นสีดำเงานะครับพร้อมโลโก้รมดำนะครับมาพร้อมกับตัวกล้อง160องศานะครับเป็นกล้องหน้านะครับ นอกเหนือจากกระจังสีดำแล้วเนี่ยกันชนล่างก็จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับเส้นคาดสีแดงเพิ่มอารมณ์ความเป็นสปอร์ต ไฟคู่หน้านะครับก็จะเป็น Matrix LED แล้วนะครับ พร้อม Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C มีระบบเปิดและปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีระบบ เปิดไฟสูงอัตโนมัติด้วย ไฟตัดหมอกก็ได้เป็น LED เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นเลนส์ลูกแก้วด้วย นอกเหนือจากไฟคู่หน้าแล้วก็ยังมี AUX lamp นะครับเป็น ไฟสูงกรณีที่เราเปิดไฟสูงไฟดวงนี้ก็จะสว่างด้วยก็เพิ่มความสว่างให้กับตัวรถเพิ่มความสว่างให้กับการใช้งานของตัวรถในเวลากลางค่ำกลางคืนนะครับ ที่บริเวณปลายฝากระโปรงหน้าก็จะมีระบุคำว่า Ranger นะครับเป็นตัวอะคริลิกสีดำเงา สำหรับ ระบบความปลอดภัยนอกเหนือจากกล้อง360องศาแล้วเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนการชนด้านหน้านะครับให้ถึง6จุด มีกล่องเรดาร์อยู่ด้านล่างนะครับ ไว้ตรวจจับถนนคนเดินนะครับ แล้วก็ไว้ป้องกันการชนด้านหน้า สำหรับด้านข้างนะครับก็จะมีเส้นคาดเป็นคิ้วขนาด3นิ้วนะครับเป็นสีดำเงา รับกับตัวล้อนะครับล้อคันนี้จะมีขนาดแม็ก20เลยนะครับ สีดำเงาพร้อม ทำสีแดงนะครับ สเปคยางก็จะเป็น 255 55 R20 นะครับมาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อนะครับ แล้วก็จะมีระบบความปลอดภัยอย่างเช่นพวกระบบ เบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD มีระบบป้องกันรถไหลขณะอยู่ทางลาดชันด้วยนะครับ แล้วก็ระบบช่วยลงทางลาดชันมาพร้อมนะครับ ด้านข้างมีระบุคำว่า Stormtrak พร้อมเส้นสติกเกอร์นะครับตกแต่งลายด้านข้างประตูบันไดข้างมีมาพร้อมนะครับแก้มรถนะครับก็จะระบุคำว่า Bi-Turbo ชัดเจนนะครับ กระจกมองข้างนะครับสีดำเงามาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มีกล้อง360องศา มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับเวลากลางค่ำกลางคืนนะครับ กระจกมองข้างจะมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มี blind spot ด้วยเตือนจุดบอด มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นระบบ Smart Entry ขอแค่มีกุญแจอยู่ข้างรถเปิดประตูได้เลยนะครับ ราวหลังคาด้านบนสามารถปรับเปลี่ยนเป็นคานวางขวางได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะนะฮะเกือบ100 กิโลแล้วก็ขณะที่รถวิ่งรับน้ำหนักได้ถึง80 กิโล ด้านท้ายกระบะนะครับก็มีเส้นสติกเกอร์ให้ตกแต่งลายสปอร์ต roll bar ด้านหลังนะครับเป็น roll bar แบบปรับได้ด้วยนะครับ เพียงแค่เราบีบตัว roll bar สุดแล้วก็เลื่อนได้เลยนะครับปรับแต่งตามลักษณะการใช้งานด้วยนะครับ จะวางตรงไหนก็สามารถทำได้ คันนี้เป็นรุ่นเพิ่มเติมตัว Roller Shutter นะครับ ลูกค้าสามารถสั่งเพิ่มเติมได้นะครับราคาเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 50,000 บาท ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็จะได้ไฟท้ายที่เป็น LED เต็มระบบแล้วนะครับพร้อมฝาท้ายที่เป็นฝาท้ายดีไซน์ใหม่ระบุคำว่า Stormtrak มีกล้องมองหลังมาพร้อมนะครับ มีไฟเบรกตรงที่3และตัวฝาท้ายตัวนี้มีระบบล็อกให้ด้วยนะครับกรณีที่เราสั่งล็อกรถฝาท้ายตัวนี้ล็อกด้วยและยิ่งมี roller shutter ฝาท้ายเนี่ยก็จะเป็นเหมือนห้องสัมภาระขนาดใหญ่ เพิ่มให้กับผู้โดยสารหรือว่าผู้ใช้งานเลยนะครับ ฝาท้ายตัวนี้มีน้ำหนักเบาด้วยนะครับ ยกมือเดียวได้เลย กันชนท้ายมีมาพร้อมนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ช่วยถอยจอดให้ถึง 6 จุด ด้านข้างตัวรถมีบันไดขึ้นเหยียบสำหรับหยิบสัมภาระจากท้ายรถได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันครับ สำหรับภายในรถนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังแล้วนะครับ พร้อมเดินตะเข็บด้ายสีส้มนะครับ แล้วก็มีระบุคำว่า Stormtrak ชัดเจน เป็นเบาะทรงสปอร์ตโอบกระชับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ ปรับ 6 ทิศทาง มี Ambient Light นะครับ เป็น soft case ทั้งหมด ระบบกระจกไฟฟ้านะครับ มีเซ็นทรัลล็อกประตู Push start แล้วนะครับคันนี้ เพราะว่าเป็นตัว Smart Entry มีปุ่ม Push Start ให้ มีไฟหน้าอัตโนมัติ ใบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ พวงมาลัยไฟฟ้าปรับระดับสูงต่ำใกล้ไกลได้ มี multifunction ที่พวงมาลัยครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องเสียงนะครับ ระบบความปลอดภัยอย่างพวก Cruise Control นะครับ หรือระบบตรวจจับเลนมีมาพร้อมหมด หน้าจอเรือนไมล์เป็นหน้าจอสีขนาด 12 นิ้วนะครับ และจอกลางนะครับ ก็จะเป็นจอสีเช่นเดียวกันนะครับ แอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวา ด้านล่างมี wireless charge ให้นะครับ ช่องชาร์จไฟแบบไร้สาย แล้วก็มีช่องต่อชาร์จไฟแบบ USB และ USB-C มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด เกียร์อัตโนมัติตัวนี้ก็จะมาพร้อมระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติด้วย ได้เบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ มีระบบป้องกันการลื่นไถลมีปุ่มช่วยถอยจอดให้นะครับ สำหรับกระจกมองหลังนะครับ เป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติ มีช่องต่อ USB ตัวนี้นะครับสำหรับ ต่อกล้องหน้าเรามาเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในที่นั่งตอน 2 กันครับสำหรับที่นั่งตอน 2 ก็จะได้ช่องปรับอากาศให้นะครับ มีจุดชาร์จไฟให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น USB USB-C แล้วก็ช่องชาร์จไฟแบบปลั๊กเสียบนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่น Stormtrak นะครับขับเคลื่อน2ล้อคันนี้นะครับ กับโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ที่จัดอยู่เป็นแคมเปญเดียวกับมอเตอร์โชว์นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ 0.89% พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 099-626-5262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ และช่องทาง YouTube ครับ โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้ม คุณลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถฟรีถึงบ้านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าจะมีรุ่นไหนที่ผมจะนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ